แล้วจะมีตกใจเป็นนักร้องที่มีพ่วงท้ายด้วยก่อการร้ายทั้งนั้นเนี่ยที่นี่ <laughs> ถ้าไม่ก่อการร้ายจะไม่ได้ขึ้นเวที ถ้านักร้องคนไหนถ้าก่อการร้ายนี่จะได้ขึ้นเวทีและสนุกครับพี่น้องขอเสียงตบมือต้อนรับกรรณิกา อารีสมานครับนะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เออแต่เดี๋ยวนี้มียศแล้วเนาะ ในฐานะเป็นจำเลยผู้ก่อการร้ายเนี่ยนะ บอกสรรพคุณเสร็จเรียบร้อยเลยนะ คือบอกให้รู้ว่าไม่ต้องเอามันอีกแล้วนะ <laughs> คดีไม่เอาแล้วเนาะ <laughs> เออแค่ร้องเพลงปลุกใจรักชาติเนี่ยนะก็มีเป็นผู้ก่อการร้ายเนาะ แต่ว่า เออแต่ว่า เราเราแบบมีเจตนานะเราเจตนาดีนะแล้วเราก็ไม่ขัดกฎหมายด้วยนะแต่ก็ได้ผู้ก่อการร้าย แต่บางคนเนี่ยเขาเขาขัดกฎหมายนะแต่เขาบอกเขาเป็นเจตนาเจตนาเขาอะดีอะทำไมต้องดูเจตนาสิกฎหมายดูไม่ได้ งง เราก็งงนะคะงงว่าเอ๊ะ ต่อไปนี้ต้องดูเจตนานะ อ่า เราก็เอาอย่างนี้แล้วกันเราอยู่กันตรงนี้นะเราก็เราก็เดินเข้าไปเลยนะคะที่แสนสิริอ่ะ เราก็บอกว่าเราอยากได้บ้านหลังหนึ่งอ่ะเจตนาอยากได้บ้านหลังหนึ่งอ่ะเห็นไหมเจตนาฉันเนี่ยให้ฉัน ให้ฉันผ่อนกับคุณเนี่ยแล้วคุณไม่ต้องมีเงื่อนไขจริงป่ะเพราะเจตนาเราอยากอยู่บ้านน่ะเออได้ไหมไม่ได้ทุกอย่างมันต้องมีกฎเกณฑ์แล้วกฎเกณฑ์นี่เป็นเขาสร้างขึ้นมา จากจากสิ่งที่ถูกต้องอ่ะก็คือกฎหมายนะ อ้าวเดี๋ยวพูดมากเดี๋ยวได้อีก <laughs> นี่แล้วมันมีเพลงนี่นะมันเพลงปลุกใจรักชาตินะคะหนังสือเล่มนี้นะคะหนังสือเล่มนี้ ควรจะมีหาเก็บเอาไว้นะเพราะว่า มันเป็นหนังสือที่เพลงปลุกใจรักชาติเอาไว้เป็น ที่ระลึกในการชุมนุมของเรานะคะเราต่อสู้เพื่อบ้านเมืองและหนังสือฉบับนี้หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีผู้มีผู้ใจดีนะคะได้ทำทำขึ้นมาแล้วก็ขายขายแล้วก็ให้ทั้งหมดเลยนะคะกรรณิกาไม่ได้เลยเขานะคะนะคะ โฆษณาเขาเพราะว่าเขาเอาเงินมาช่วยตามเวทีต่างๆนะคะปปสอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะก็เราลองไปหาดูนะคะที่จะมีที่สวนลุมนะคะเต้นรักแผ่นดินแล้วก็ที่คปท นะคะเต้นรักแผ่นดินเช่นเดียวกันนะคะอ้าวมาฟังเพลงแรกกันเลยนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะวันนี้ใส่ชุดอย่างนี้มานะคะเราก็ต้องร้องเพลงศึกบางละจัน ศึกบางระจันจำให้มั่นพี่น้องชาติไทย เกียรติประวัติสร้างไว้แด่ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ ชีวิต ยอมอุทิศคราชาติอับปางเลือดไทยต้องมาไหลหลังทาทั่วพื้นแผ่นดินทอง ไทยคงเป็นไทยมิใช่ชาติเป็นเฉลยไทย มิเคยถอยร่นชนชาติศัตรูบางระจันแม้สิ้นอาวุธจะสู้ สองดาบฟาดฟันศัตรูสู้จนชีพตนมาลาย ตัวตายดีกว่าชาติตายเพียงเลือดยาสุดท้ายคอยไทยคงอยู่ แดนทองของไทยมิใช่ศัตรูแม้นใครรุกรานต้องสู้เพื่อกู้แหลมถิ่นไทยงาม ศึกบางระจันจำให้มั่นพี่น้องชาติไทย เกียรติประวัติสร้างไว้แด่ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ ชีวิต ยอมอุทิศคราชาติอับปางเลือดไทยต้องมาไหลหลังทาทั่วพื้นแผ่นดินทอง ไทยคงเป็นไทยมิใช่ชาติเป็นเฉลยไทย มิเคยถอยร่นชนชาติศัตรูบางระจัน แม้สิ้นอาวุธจะสู้ สองดาบฟาดฟันศัตรูสู้จนชีพตนมาลาย ตัวตายดีกว่าชาติตาย เพียงเลือดยาสุดท้ายคอยไทยคงอยู่ แดนทองของไทยมิใช่ศัตรูแม้นใครรุกรานต้องสู้เพื่อกู้แหลมถิ่นไทยงาม สู้ไม่สู้พี่น้อง สู้ไม่สู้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 ไม่สู้สู้สู้นี่ มันต้องแบบนี้ จริงไหม เพลงแรกศึกบางระจันแล้ว มาฟังเพลงต่อไปเพลงนี้เขาบอกว่าเลือดเนื้อทั้งหมดนะคะแผ่นดินไทยเนี่ยมาจากเลือดเลือดด้วยเนื้อของบรรพบุรุษของเรา กู้ชาติกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นใครจะเอาทรัพย์สินที่อยู่ใต้แผ่นดิน ไปขายให้ใครหรือเอาแผ่นดินไทยไปขายให้ใครมึงถาม คนไทยหรือเปล่า ใช่ไหมฟังเพลงชื่อว่าถามคนไทย หัวใจ ถูกแทงกี่ทั่ว ตามตัวถูกฟันกี่แผล ปู่ไทยตายไปกี่คนแน่ไทยจึงได้แพ้ มาถึงแหลมทอง กระดูกไทยกระเด็นไปกี่ท่อน เชิงตะกอนเผาไปกี่หน คอขาดกันไปกี่คน ไทยทุกคนจึงได้ไทยครอบครอง เสียเลือดกันไปเท่าไร เสียใจ กันไปกี่ครั้ง น้ำตาของไทยไหลหลัง ทุกทุกครั้งที่ถูกเฉือนขวานทอง เข็นฆ่ากันทำไม เราเป็นคนไทยด้วยกันทั้งผองไทยฆ่าไทยให้ชาติอื่นครองวิญญาณโป จะร้องให้ลูกหลานจันไร ไทยฆ่าไทยให้ชาติอื่นครองวิญญาณโป จะร้องให้ลูกหลานจันไรวิญญาณโป จะร้องให้ลูกหลานจันไรวิญญาณโป จะร้องให้ลูกหลานจันไร หัวใจ ถูกแทงกี่คู่ ตามตัวถูกฟันกี่แผล ปู่ไทยตายไปกี่คนแน่ไทยจึง ได้แผ่ มาถึงแหลมทอง กระดูกไทยกระเด็นไปกี่ท่อน เชิงตะกอนเผาไปกี่หน คอขาดกันไปกี่คน ไทยทุกคนจึงได้ไทยครอบครอง เสียเลือดกันไปเท่าไหร่ เสียใจ กันไปกี่ครั้ง น้ำตาของไทยไหลหลัง ทุกทุกครั้งที่ถูกเฉือนควานทอง เข็นฆ่ากันทำไม เราเป็นคนไทย ด้วยกันทั้งผอง ไทยฆ่าไทยให้ชาติอื่นครองวิญญาณปู จะร้องให้ลูกหลานจันไร ไทยฆ่าไทยให้ชาติอื่นครองวิญญาณปู จะร้องให้ลูกหลานจันไรวิญญาณปู จะร้องให้ลูกหลานจันไรวิญญาณปู จะร้องให้ลูกหลานจันไร ไหนเป่านกหวีดให้ไอ้ลูกหลานจันไรไล่มันไปพ้น ขอเสียงหน่อย นาน ใช้ได้จริงๆเลยนะคะ เรามันถ้ามันไม่ไปนี่ทำไงเนี่ย มันไม่ไปอ่ะ กระทืบมันเลยมะกระทืบมันให้จมแผ่นดินไปเลยมะสำหรับพวกนี้คือพวกหนักแผ่นดิน คนใดใช้ชื่อไทยอยู่ กายก็ดูเหมือนไทยด้วยกัน ได้อาศัยโพทองแผ่นดินของราชันแต่ใจมันยังเฝ้าคิดทำลาย คนใดเห็นไทยเป็นทาส ดูถูกชาติเชื้อชนถิ่นไทย แต่ยังฟังทำกินกอบโกยสินไทยไปเหยียดคนไทยเช่นทาสของมัน หนักแผ่นดิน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 คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิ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 นคนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดินหนักแผ่นดินคนใดยุยงปลุกปั่น ไทยด้วยกันหวังให้แตกกระจายปลุกระดมมวลชนให้สับสนวุ่นวาย เพื่อคนไทยแบ่งฝ่ายรบกันเอง คนใดหลงชมชาติอื่น ชาติเดียวกันเขายืนข่มเหง ได้สินทรัพย์เจือจานก่อประหารไทยกันเองที่ชาติอื่นเครดังญาติของมัน หนักแผ่นดิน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 คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิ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 นคนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดินหนักแผ่นดินคนใดขายตนขายชาติ ได้โอกาสชี้ทางให้ศัตรู เข้าทลายพลังไทยให้สลายทางสู้เมื่อศัตรูโจมจู่เสียทีมัน คนใดคิดร้ายราวี ประเพณีของไทยไม่ต้องเกิน เกื้อหนุนอคติเชื่อลัทธิอันธพาลแพร่น้ำมันมาบ้านเมืองเรา หนักแผ่นดิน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 คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิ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 นคนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิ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 นคนเช่นนี้ เป็นคนหนักแผ่นดิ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 นคนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดินหนักแผ่นดิน สู้ไม่สู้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 ไม่สู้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 ไม่สู้สู้สู้กระทบมาในจอมแผ่นดินไปเลยพวกขายชาติพวกขายชาติไปแล้ว
อ่ะสู้ไม่สู้พี่น้องสู้ก็ต้องตามพี่ กรรณิกาไปเป็นผู้ก่อการร้ายด้วยกันนะ <laughs>